ผีเงือก ตำนานล้านนา ซิกจุงจา บะล่าจุงจอย ผีเงือกน้อย อาบน้ำบวยทอง เดือน 12 อาบน้ำห้องล้อ บทฮ้องเล่นคณะสิกจุงจาของละอ่อนล้านนาสมัยแต่ก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ฮักกุท่าน หากอู้ถึงแม่น้ำหนอง บวก เมืองฝายกุแห่งกุตีในบ้านเฮา ท่านตั้งหลาย ก็มักจะกึดถึงหน้าตาผีที่อยู่ในน้ำแห่งนั้นบ่ออก ผีที่อยู่ในน้ำที่คนส่วนใหญ่นึกขึ้นได้ ก็จะเป็นผีตายทั่วไป เช่นว่าผีตายตกน้ำ ผีตายเหือคว่ำ หรือว่าผีตายน้ำท่วม ผีหมู่นี้ก็คือคนที่เคยมีชีวิตอยู่ แล้วได้ตายตกไปกับสายน้ำ หรือผีตายโหงทั่วไปที่มีสาเหตุการตายมาจากน้ำ แต่แต๊ๆ แล้ว ในล้านนาบ้านเฮา ก็จะมีบันทึกเรื่องผีที่อาศัยอยู่ในน้ำชนิดนึ่ง มีจื้อว่าผีเงือก เรื่องราวของผีเงือกตั๋วนี้จะเป๋นจาใด และจะน่าสนใจ๋ขนาดไหน มากดแชร์กดไลก์และฮับฟังไปพร้อมๆ กั๋นเลยนะครับ ผีเงือกเป๋นผีตี้อาศัยอยู่ในน้ำ มีอยู่ด้วยกั๋นสองชนิด ชนิดแรกจะมีลักษณะอย่างกับงูมีหงอด ซึ่งจะปรากฏมาหื้อคนหันเมื่อฝนตก เกิดน้ำท่วมไหลนอง ผีเงือกประเภทนี้ก็จะยับหรือจะเยียะหื้อคน โดยเฉพาะละอ่อนตี้เล่นหายไปอยู่บริเวณใก้น้ำตี้หั้น ผีเงือกชนิดตี้สองจะอาศัยอยู่ในวังเงือก ซึ่งก็เป๋นห้วงน้ำเลิกจ๋นผ่อหันเป๋นสีเขียว มีลักษณะสงบเย็น ข้างวังน้ำหั้นมักจะมีก๋อไม้ฮวกอยู่ และตี้ก๋างวังน้ำนั้นก็จะมีหินก้อนใหญ่โผล่ขึ้นมา คนเฒ่าแถวๆ อำเภอฮอด จังหวัดเจียงใหม่ก็เล่าสืบต่อกั๋นมาว่า ผีเงือกชนิดนี้มักจะชอบมานั่งพักผ่อนตี้หินก้อนนั้น ผีเงือกตี้คนล้านนาได้หันในสมัยแต่ก่อน มักจะเป๋นผีแม่ญิง ตั๋วบ่ใหญ่ ไว้ผมยาว มีแก่นต๋าสีแดง หน้ามนน้อย ในคืนเดือนหงาย ผีเงือกจะขึ้นมาแต่งตั๋วหรือหวีผมอยู่ตี้บนฝั่ง ซึ่งมันก็จะพักอยู่ต๋ามปื๊นเก๊าไม้ใก้กับวังเงือกตี้หั้น หากมีคนตี้ได้หันใส่และเตียวไปใก้ ผีเงือกก็จะโตนลงน้ำจ๋มหายไป ละหวีกับกระจกซึ่งเป๋นทองคำไว้บนตะฝั่ง แต่หากใผตี้เก็บปิ๊กบ้านไป มักจะฝันหันผีเงือกมาทวงเอาของของมันกู้ๆ คืน หากใผบ่เอาไปคืน คนคนหั้นก็จะถูกผีเงือกรอจังหวะตี้จะลากลงน้ำ เมื่อคนคนนั้นได้มาลงน้ำตี้ผีเงือกชนิดนี้อยู่อาศัย ผีนั้นก็จะใจ๊เส้นผมลากปันแข้งของคนคนนั้น จ๋มลงน้ำต๋ายไปในเตื้อหั้น นอกจากนั้นแล้ว หมู่คนตี้เดินเฮือหรือว่าล่องแก่งในแม่น้ำปิง ก็ยังได้เล่าสืบต่อกั๋นมาว่า หากใผคนใดตี้ประพฤติตั๋วบ่สมควร ผีเงือกจะตวัดผมขึ้นมาแตะตี้แข้งขา เยียะหื้อคนคนนั้นหน้ามืดตกลงน้ำไป จากนั้นแล้วผีเงือกก็จะสูบกิ๋นเลือดจ๋นเสี้ยง สิ่งตี้ยืนยันก๋านมีอยู่ของผีเงือกในล้านนา ก็มีในบันทึกต๋ำนานปื๊นเมืองเจียงใหม่ เล่าเถิงสมัยของพญาคำฟู เมื่อประมาณปี๋ พ.ศ. 1877 เถิง 1879 เล่าว่าพญาคำฟูเป๋นกษัตริย์ตี้มีฮูปงาม คบหากับเศรษฐีงัวหงส์แห่งเวียงเจียงคำเป๋นสหาย หนุ่มตึงสองก็ได้สาบานต่อกั๋นว่า เฮาฮักกั๋นฉันนี้ แม้ชีวิตก็ปันได้ อย่าหื้อมีใจ๋คดเลี้ยวแก่กั๋นสักคน ผู้ใดหากจงใจ๋คดเลี้ยวต่อกั๋น ขอหื้อผู้นั้นฉิบหายต๋ายวาย แม้นไปตางบกหื้อมีอันตราย ต๋ายด้วยเสือหมีผีป่า หากแม้นได้ไปตางน้ำ ก็หื้อเงือกยับกิ๋นเต๊อะ เมื่อเวลาผ่านเลยไป พญาคำฟูกับเมียคนนึ่งของเศรษฐีงัวหงส์ได้ลักเป๋นจู๊กั๋น อันเหตุก๋ารณ์ในเตื้อนี้ ต๋ำนานปื๊นเมืองเจียงใหม่ก็มีบันทึกไว้ว่า พระยาคำฟูขึ้นเมือเฮือน เมียงัวหงส์ผู้นึ่งมีรูปโฉมงามนัก มาชำระตี๋นพญา แล้วจูงมือพญาเมือเฮือน นางผู้นั้นกระทำมายาล่อพญา พญาบังเกิดตัณหาคลาดสติ มีใจ๋ปฏิพัทธ์ใค่อยู่นอนกับนางผู้นั้น จึงยักหื้อนางผู้นั้นหื้อสัญญา ยามตัณหาเกิด พญาก็เอานางผู้นั้นมานอนตวยคืนฮุ่ง ได้ 6 วัน 7 วัน พญาไปดำหัวสรงเกศาในแม่น้ำเจียงคำ เตื้อนั้นมีเงือกตั๋วนึ่งใหญ่นัก ลุกแต่เงื้อมผาออกมา มาจักเอาพญาเข้าไปในเงื้อมผาตี้นั้นหั้นแล คนตังหลาย เป๋นต้นว่าเสนาอำมาตย์ หาพญาบ่พบสักแห่ง นานได้ 7 วันถัดมา ซากพญาจึงไหลออกมา คนตังหลายจึงฮู้ว่า พญาคำฟูต๋ายหั้นแลว่าอั้น ท่านผู้ชมตี้ฮักของไอทีกู้ท่านครับ นี่ก็คือเรื่องราวต๋ำนานของผีเงือก ผีตี้เกยมีอยู่ในล้านนาบ้านเฮาแต๊ สมัยบ่าเดี่ยวเรื่องราวของผีชนิดนี้แทบจะหายไปจ๋นเสี้ยงแล้ว ตำนานของผีเงือก ผีในล้านนาบ้านเฮา ก็อาจจะบ่คุ้นหูอย่างกับผีม้าบ้อง ผีปกกะโลง หรือผีโพง ตี้จาวบ้านยังได้เล่ากั๋นอยู่ ในวันนี้ อ้ายทีก็เลยขอหยิบยกเล่ามาหื้อกู้ท่านได้ฮู้ หากถูกใจ๋ก็จ้วยกดแชร์กดไลก์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออ้ายทีต่อไปตวยนะครับ